กลางออก
ครับเดี๋ยวเอานั้นออกเอาไอ้เครือนี่ออก
ต้นกลางฝาก
ไม่ใช่กาฝากระวังระวัง
เมื่อคืนโดนพายุ นี่มะม่วงหล่น
หัวใจหล่นด้วยไหมนี่
เมื่อคืนฝนมาพายุเข้า มา อันนี้ยังไม่สุก
<laughs> น่าจะนี่โดนกินแล้วเก็บให้หมดอ่ะ อันเล็กๆก็เก็บ
นี่พ่อมีสับปะรดด้วย
อันนั้นปลูกไว้หลายปีแล้วไม่ได้ดูแลเขาเลย
นี่ไหม
ตัดหญ้าน่าจะพอดีเลยเนี่ย สงสารเขาไหมเนี่ย
นี่ค่ะ
ตรงนี้มันนั่นไง
อ๋อนี่
ตรงนี้หญ้าเยอะเดี๋ยวจะตัดโอ้โห แสดงว่าแก่เยอะแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเขาดูที่ข้างบน เนี่ยดูสิมันไม่ค่อยเกิดเดี๋ยวตัดออกให้เขาเนาะ
มีงูปะเนี่ยรถนี่ ฮะ
มีสินี่ไงลูกนึง
ไหน
เศษเสี้ยวของสายลม
อันนี้โอ้โหมาทั้งมีดเลย
ก็ลมไงลมกันโชกเมื่อคืน มีไหมแถวๆนี้แหละ
แต่ก็ดีนะต้นไม้ก็
นี่ตัดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนี่
ชอบ โอ้ตัดไปทั้งรากเลยเหรอพ่อ
เดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่ไงรากเขาสมบูรณ์อยู่แล้ว
หมดยัง
หมดแล้วครับไป ปล่อยให้เขาค่อยๆสุกนี่แหละค่อยเก็บเอา
นี่แก่แล้วนี่
ก็ใช่ปล่อยให้เขาสุกไงเดี๋ยวช่างเถอะเดี๋ยวก็ นู่นไงข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยลูกใหญ่นี่ นี่ไงสุกคาต้นนี่
เออใช่ใช่
อ่ะจัดการหน่อยดิ โดดสิ นักกีฬาโอลิมปิกอ่ะ นักกีฬากระโดดสูง3 เซนอ่ะ
ดูนะ ถ่ายท่ากระโดด
อ่ะไม่เอาหรอกอับอายเขาเนี่ยถือ
ไอ้จึก
ไม่ใช่เอาเดี๋ยวจะจัดการเองเอา นักกีฬาโอลิมปิกกระโดด3 เซนนี่ไม่ใช่แล้วเนี่ย
เอาลอง โอ้โหยไม่ได้นะ สองรอบจบ
จบนักกีฬาโอลิมปิกของแท้มา
ไปกินกัน
อันนี้ออกดอกแล้วนี่น่าจะเป็นพันธุ์แตงโมเลย
อันนี้ฝรั่
ฮะ
งกิมจูเหรอ
ไม่ใช่ ฝรั่งพันธุ์แตงโม
<laughs> กำลังฮิตกัน <laughs> ฝรั่งสายพันธุ์ใหม่ นำเข้าจากไต้หวัน
อันนี้เงาะสี อันนี้เอามาจากเชียงรายน่าจะติดอยู่มั้งเนี่ยสีชมพู
หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกเขียวชอุ่มชุ่มชื่นมากเลยต้นไม้ชอบ
แม่ อันนี้สีชมพูนะแม่ อันนี้เพาะที่โรงเรียนมาเองเลยมีกี่ต้นมา
นี่น้อยนาเรา
3ต้น ไหนโอ้
คาดว่าน่าจะ3 ปี ไม่เหยียบเลย
ต้น มันจะ
นี่ไง นี่ไง เฮ้ย มันขึ้นมาอีกเยอะเลยนี่ นี่นี่นี่พ่อ
ก็แม่เป็นคนหวานนะมันยังไม่ถึงเวลามันไม่มีน้ำ
โอ้ย มันหลายต้น ไม่ ฝั่งนี้มันเป็นอะไรวะ ฝ้ายหรือหนัง
หนัง โรยพร้อมกันแหละแต่พริกมันขึ้นก่อน
อันนี้น่าจะเป็น ฝ้ายหนัง อันนี้น่าจะเป็นหนัง แต่ฝ้ายมันขึ้นแค่ต้นเดียว
ช่างเขาเถอะ เอามีดมาสับต้นไม้อื่นที่มันขึ้นเกินเนี่ย
อันนี้กระเจี๊ยบแดง โอ้โห มดแตกรังขึ้นมาอยู่บนใบพริก
มดอะไรแตกรังคนนี่แหละแตกรังเหรอมะ
มะละกอ ทนแล้งไม่ได้ ยอดหักหมดเลย
ทานข้าวได้แล้วครับป่ะ
โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อน แล้วก็จะลุยงานต่อ
ทำไปเรื่อยๆ
ตัดหญ้าออกจากป่ายูคา
เมนู
มีอะไร ซุปมะเขือ อันนี้ยำไก่กรอบ
แล้วก็อะไร
มะม่วงจากสวน
มะม่วง
เอาอีกลูกหนึ่งมาเดี๋ยวจะปอกเนื้อให้ดู
ไหวไหมล่ะเอาลูกนี้ดีกว่า
ลูกไหน
ลูกนี้อ่ะลูกนี้
นี่คือมะม่วงพันน้ำดอกไม้
สุก
มันจะสุกจากต้นเนาะ แล้วมันก็จะเป็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะให้ดู ลืม เอาถ้วยมาวางนะ
ไม่เป็นไรวางเลยใช้ถุง พลาสติกก็ได้
นี่ไงพ่อไม่ได้ใช้ถ้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
โอเค
บ้านทุ่ง ทำเตาพิซซ่านี่ก็คงจะฮาดีนะ ทำได้อยู่
เปรี้ยวหวานโดนใจ
อ่ะ
เมนูแบบบ้านๆ
มานะครับมา ได้เวลาแล้ว เอาข้าวให้พ่อปู่ดิแม่ ข้าว
เมื่อวานลืมเนาะ
สางตาสางยายดิ
เมื่อวานลืมไม่ได้ให้ทั้งวันเลย
เอาสินี่
เอาไปสักหนึ่งชิ้นใหญ่ๆ
เพื่อให้พืชผลเจริญงอกงาม
<coughs> เลี้ยงนา
เปล่าขอให้ฝนตก เงาะต้นนี้น่าจะได้สองต้นคู่กันเนี่ย แม่ เงาะสองต้นนั้นนะสุดยอดเลย คู่กันกับขนุนเลยแม่นะ
ทำไมพ่อมากู้เดียวเหรอถุงมือ
ก็อยู่นี่มีอยู่แล้วไง
ที่ไหน
ก็อันเก่าของแม่ก็มีพ่อใช้อันเก่าแม่ใช้อันใหม่
มัน เปียกแล้ว
ไม่เปียกไม่เปียกหรอกอยู่ท้ายรถอัน
มากินข้าวหิวแล้ว
โอเค อ่ะ
อ่ะชิมให้ดูก็ได้
สะใภ้ชายแดน
มั่วละ นี่ยำไก่กรอบ
กับหนุ่มบ้านทุ่ง ทุ่งอีไรทุ่งโคกอีโดยเถอะ
จะดูท่ากินเหรอ
ไม่ดูอาหารสิครับ